คลิปมีสาระก็ทำไปแล้ว คลิปไร้สาระก็ทำไปแล้ว คลิปตลกเฮฮาก็ทำ ทำหมดทุกคลิปแหละอาตมา คลิปให้ความรู้ทางด้านพระพุทธศาสนาก็ทำให้ไปแล้ว คลิปนี้เป็นคลิปเตือนภัย คลิปเตือนภัยก็ทำหลายๆ คลิป พูดให้ฟังหลายๆ คลิป ทั้งมาเตือนภัยทั้งพระคุณเจ้า และมาเตือนภัยทั้งญาติโยม ผู้ที่ยังงูๆ ปลาๆ เกี่ยวกับโลกของโลกออนไลน์ เกี่ยวกับโลกของโลกโซเชียล หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆ หรือว่าอินเทอร์เน็ต generation ใหม่ๆ ออกมาอย่างเงี้ย ผู้ที่ยังไม่รู้ อาตมาก็ไม่ได้ว่าอาตมาเก่ง แต่อาตมากล้าพูดไว้ตรงนี้ว่าอาตมาท่องทั่วยุทธภพแล้ว มึงจะเอาแบบไหนล่ะ ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ย อาตมาเอาตัวของอาตมาไปลองให้ดูแล้ว ไม่ว่าจะเว็บการพนัน อาตมาลองมาหมดแล้ว ลองไม่ได้ว่าไปเล่นเพื่อจะมาเอาเงินเอาอะไร ลองเพื่อให้รู้ รู้ว่ามันเป็นยังไง เพื่อจะได้มาสอนญาติโยมอย่างเงี้ย ไม่รู้หรอก อาตมาทำมาว่าให้ดูแล้วจะรู้ว่ากลโกงมันเป็นยังไง อะไรเป็นยังไง แล้วก็ทำงานอยู่บ้าน ทำงานอินเทอร์เน็ตเฉยๆ ก็ได้เงินนะ หรือว่าเล่นเกมแล้วก็ได้เงิน อะไรเงี้ย เล่นเกมเพื่อแลก iPhone เพื่อแลกแบบอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สวยๆ งามๆ หรือลิงก์ต่างๆ ที่มันให้ไปกดเข้าไปเพื่อไปซื้อสินค้าต่างๆ อาตมาก็กล้าที่จะมาสอนญาติโยมไง ถ้าอาตมาไม่มีความรู้ตรงนี้ อาตมาไม่กล้ามาสอนญาติโยมหรอก เหมือนกับธรรมะต่างๆ ถ้าอาตมาไม่ปฏิบัติ ไม่ฝึกฝน ไม่เรียน ไม่มีการเรียนปริยัติ ปฏิบัติ ปฏิเวกต่างๆ เนี่ย อาตมาก็คงไม่มาสอนเลย ไม่กล้าที่จะมาสอนญาติโยมหรอก อาตมามีความรู้ทางด้านปริยัติ ปฏิบัติ อาตมาก็ปฏิบัติควบคู่มา พอรู้ พอรู้มา ถึงแม้จะงูงูปลาปลาหรือกบกบเขียดเขียดก็ตามแต่ แต่ก็รู้ ถึงกล้ามาพูดนะ ก็มาเตือนทั้งญาติโยมทั้งพระคุณเจ้า พระคุณเจ้าเนี่ย หัดเล่นใหม่ๆ ยิ่งพระแก่ๆ เนี่ย พระแก่ๆ หลวงปู่หลวงตานี่เล่นยังไม่เป็นเนี่ย เพิ่งหัดเล่น อย่าเพิ่งไปโพสต์อะไรที่มันมั่วตัว แชร์เชออะไรอย่าเพิ่งไปแชร์ แล้วก็เข้าไปดูโปรไฟล์ของตัวเองด้วยว่าถูกแฮกถูกเทิกอะไร อะไรเกี่ยวกับพนงพนันอะไรหรือเปล่า อย่ามาเตือนนะ เวลามันมีโฆษณาเด้งขึ้นมา อาจจะดูเข้าดู ไม่ต้องไปพูดแอปแดงแอปฟ้าแอปดำหาเหวเลย พูดตรงๆ เข้าดู YouTube มึงอยากจะแบนกู มึงก็แบนไปเถอะ ไอ้ AI เอยเนี่ย ถ้ามาร์คซักเกอร์เบิร์กเนี่ย มึงจะอยากจะแบนอาตมา มึงก็แบนไป กูจะไปพูดทำไมแอปแดงแอปดำแอปฟ้า กูขี้เกียจพูดอย่างนั้น ไม่อยากกระแดะ ไม่อยากดัดจริตไปพูดอย่างนั้น เข้าไปดู YouTube แล้วมันมีโฆษณาเด้งออกมา บางทีก็มีเด้งว่า ทำเป็นแบบว่า iPhone ราคา1 บาท iPhone ราคา100 กว่าบาท iPhone เนี่ยเพียงแค่ไปเล่นเกมเพื่อแลกรับ iPhone อย่าเด็ดขาด อย่าไปเล่นตามมันไม่ได้จริงหรอกนะเตือน แล้วก็ให้ซื้อของที่มันราคาถูกเกินจริงอย่าไปซื้อ บางทีมีปืนมีอะไรมายิงโป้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 งนี่ของดีจากอเมริกา ราคา100 กว่าบาทหรือ1,000 กว่าบาท มันไม่มีหรอกนะอย่าไปเชื่อของผ่านนี้แล้วก็เล่นเกมเพื่อแลกเงินอ่ะ ถ้าอาตมาจะแนะไม่อยากจะแนะนำเลย มันจะถ้าอยากจะได้เงินจากการทำงานผ่านอินเทอร์เน็ตเนี่ย นายแนะนำก็ได้ มันมีอยู่อย่างเดียวที่เชื่อถือได้คือ การทำโพล หรือการ แสดงความคิดเห็นหรือเขาจะมีกลุ่มหรือมีเว็บไซต์ที่เขาทำโพลอะไรเงี้ยไปลงคะแนนความคิดเห็นอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะให้เงินมาเป็นดอลลาร์อย่างเงี้ยได้อย่างเงี้ยมันได้แล้วเขาไม่ได้มาหลอกมาลวงเลยทำโพลก็เหมือนเราไปลงคะแนนเสียงอะว่าเรื่องนี้เราคิดเห็นยังไงยังไงยังไงเขาก็จะมีหัวข้อมาให้เราเหมือนเรามาตอบคำถามอะ อย่างนั้นอะได้การทำโพลน่ะนั่นน่ะนะอย่างนั้นได้เงินแต่อาตมาเคยทำแต่ก่อนเนี่ยเคยทำแล้วอาตมาก็ได้ <laughs> ก็ได้ แต่ตอนนี้อาตมาไม่ได้ทำแล้วขี้เกียจทำปวดหัว เพราะเป็นพระด้วยอะไรด้วยนะ ไม่รู้จะทำอย่างนั้นน่ะได้แต่ถ้าว่าไปเล่นเกมเพื่อแลกกับโฆษณาเล่นไปหน่อยนึงโฆษณาก็เด้งขึ้นมาเขาก็เอาเงินจากโฆษณาตรงนั้นแหละก็เหมือนคล้ายๆกันกับแพลตฟอร์มทั่วไปเขาก็ได้เงินจากโฆษณาจากสปอนเซอร์นี่แหละที่มาจ่ายเรา นะไม่ว่าจะหาเงินจาก ทาง Facebook ทาง YouTube จะเป็นยูทูบเบอร์จะเป็น creator ต่างๆเขาก็ได้เขา เงินที่เขาจ่ายให้เราเนี่ยเป็นเงินแค่เศษเสี้ยวเล็กๆเองนะ เขาได้เงินจากสปอนเซอร์ได้เงินจากโฆษณาที่ลูกขายเขาที่เขาได้เงินจากโฆษณานี่เขาได้เยอะกว่าเราหลายเท่าเงินแค่เศษเงินหรอกที่ว่าเขาไปแบ่งให้เราเนี่ย นะ แต่ก็ได้เศษเงินก็ถือว่าดีอ่ะ ต่อให้มันเป็นเศษเงินก็ทำไปมันก็ดีแต่อย่าไปหลงกลแค่มาเตือนภัยว่าอย่าไปหลงกลกับโฆษณาที่มันเด้งขึ้นมาหลอกตาเรา แล้วไปกดเข้าแล้วมันไปเสียเวลาเล่นเกมเพื่อแลก iPhone เนี่ยนะ iPhone ราคาเพียง199 บาทเราเล่นเกมนี่สามารถแลกซื้อได้พอผ่านเกมมันไม่ผ่านไม่เผินหาอะไรหรอกแล้วก็เล่นเกมเพื่อแลกเงิน จากอันเนี้ย ไม่ดีหรอกถ้าอยากจะทำไปศึกษาดีๆมันจะเป็นเว็บไซต์มันไม่มาทำเป็นแอปพลิเคชันหรอกมันจะเป็นเว็บไซต์ที่ให้ไปทำโพลทำ ตอบแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ย เพื่อเขาจะเอาหลักการตรงนี้แหละ ไปทำเป็นแผนวิจัยอ่ะเป็นวิจัยระดับโลกระดับสากลว่าประชากรมนุษย์เท่านี้เท่านี้มีคนแก่เท่านี้มีเด็กเท่านี้มีคนตายเท่านี้มีคนเกิดเท่านี้อะไรเงี้ยเขาจะมาประมวล เขาจะทำโพลเป็นระดับโลกเลยนะ เออ อย่างเงี้ย เว็บไซต์อย่างเงี้ยนี่ได้ปัจจัยได้เงินเป็นดอลลาร์ แล้วเราก็มาเอาเข้ากระเป๋าเรา กระเป๋ามันก็มีหลายรูปแบบ กระเป๋าเราแล้วก็แปลมันเป็นสกุลไทย แล้วก็โอนเข้าธนาคารอะไรแบบเนี้ย เออ นะ อันนี้ แต่ไอ้พวกอย่างอื่นเนี่ย หรือจะเป็นพวกเว็บพนงพนัน จบ อย่าไปเล่น มึงเล่นยังไงมึงก็ไม่ชนะมันนะ อย่าลิไปเล่นเลยเด็ดขาด อาตมาเล่นจนอาตมารู้วิธี มึงโกงมา กูโกงกลับ กูรู้ขนาดนั้นเลยนะ เออ แต่อาตมาพอ คือไปเล่นเพื่อให้รู้ว่ามันเป็นยังไง จะได้เอามาสอนโยมอย่างเงี้ย ที่อาตมาสอนโยมไปอย่างเงี้ย บอกว่าโยมไม่มีทางที่จะชนะมัน เพราะฉะนั้นแล้ว อย่าไปเล่น อย่าไปลอง อย่าไปกดเข้าลิงก์ อย่าไปสมัคร อย่าไปนั่นไปนี่ อย่าไปใกล้มันเลย เว็บพนัน ไม่ว่าใครจะรวยช่างแม่งรวยไป ใครจะบอกว่าเล่นพนันแล้วมึงรวย ปล่อยให้มันรวยไป โยมทำมาหากินสุจริต พอไม่รวยก็ช่างมัน ขอให้มึงมีกิน เดี๋ยวไอ้ที่มันรวยๆ มันจะรวยได้นานหรือเปล่า กูเห็นแต่น้ำตาคลอ น้ำตา <laughs> เช็ดหัวเข่ากันทุกคนน่ะ ที่แรกมันก็ปล่อยให้มึงรวยไปก่อนนั่นแหละ <laughs> เออ และตอนสุดท้ายเป็นไง ไม่คุก ก็หมดเนื้อหมดตัว ไม่หมดเนื้อหมดตัว ก็ทำร้ายตัวเอง จากโลกนี้ไป แล้วก็หมดเนื้อหมดตัว เป็นบ้าเป็นบอ รับสภาพตัวเองไม่ได้ เป็นโรคประสาท เสียประสาทไป ก็มี บางคนก็ถูกจับเพราะเว็บพนัน เข้าไปอยู่ในคุกในตารางก็มีเยอะแยะ เห็นนะ หมดเนื้อหมดตัว ครอบครัวพังแตกกระจุยกระจาย จุดจบไม่มีใครดีเลย ถ้าใครไปยุ่งกับการพนันนะ ดีที่อาตมาเกิดมายังพอมีบุญอยู่มั้ง สมัยเป็นฆราวาสญาติโยมอาตมาการพนันมาเล่นไม่เป็น อาตมากินเหล้าอย่างเดียวเลย ยาเสพติดอาตมาก็ไม่เอา ไม่มี ไม่มี อาตมาไม่มี เคยมีประวัติเรื่องยาเสพติด ยาเสพติดไม่จะเป็นกัญชา ยาเฮโรอีน ยาบง ยาบ้า ยาม้า ยาไอซ์ ยาอี ยาอะไรก็แล้วแต่ที่เขามีกันอยู่บนโลกใบเนี้ย อาตมาไม่ได้ไปทางนี้ อาตมามาทางสายแอลอย่างเดียวเลย สายแอล อาตมาสายแอล แอลกอฮอล์ สมัยเป็นฆราวาสนะ แอล แอลนี่คือแอลกอฮอล์ เขาจะมีสายแอล สายเมท อาตมานี่สายแอล สายเมท สายเขียว สายเขียวก็ไม่ได้เอา สายเมทก็ไม่ได้เอา สายเมทก็เมทแอมเฟตามีนนะ อาตมาสายแอล แอลก็คือแอลกอฮอล์ คือกินเหล้า สายแอล เขาจะมีสายแอล สายเมท สายเขียว <laughs> สายปั่น <laughs> ปั่นสล็อตปั่นอะไรนั่นน่ะ สายแอล สายหม้อ <laughs> ตีหม้อ อะไรอย่างเงี้ย นี่คือคำพูดของตอนเป็นโยมนะ มันก็เป็นอย่างเงี้ย มันมาก็มาสายแอลกับสายหม้อเนี่ยแหละ มา มันคู่กันนะ สายเมดกับสายปั่นนี่มันก็จะคู่กัน สายเขียว สายเขียวก็จะมากับสายมิวสิก <laughs> แล้วแต่นะ ฟังเอานะ ทุกคนทุกท่าน เพราะฉะนั้นแล้วก็คือทั้งหมดทั้งมวลคืออยากจะมาบอกในวันนี้ก็คือ ไม่ว่าโฆษณาอะไรมันจะเด้งขึ้นมาหลอกตาเรา เราอย่าไปคลิก เราอย่าไปกด เราอย่าไปอะไร ถ้าข้ามโฆษณาได้ข้ามไป ถ้าว่ามันกดเข้าไปแล้วมันไม่ข้ามโฆษณาแล้วมันเด้งไปอีกหน้าหนึ่ง พยายามออกเร็วๆ กดออกเร็ว แล้วก็มันเตือนเรื่องการพนัน อย่าไปยุ่ง โยมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปชนะมัน มึงจะมาใช้สูตรไหน สูตรงูกินหาง สูตร 342 สูตรนั่นสูตรนี่ สูตรมังกร สูตรนั่นสูตรนี่ มึงจะไปสูตรมังกรหรือสูตรพญานาค มึงก็ไม่ชนะมันหรอก ไอ้คนมาบอกสูตรนั่น มันก็กลุ่มเดียวกันกับพวกมันนั่นแหละ มาบอกสูตรมาให้ทำเป็นคิดคำนวณเหมือนคำนวณหวยอ่ะ มึงจะไปคำนวณเท่าไหร่มันก็ โอ้ย มันไม่ถูก มันถูกมันก็ฟลุกถึงจะถูก หวยเหยอะ จะมาทำเป็นคำนวณ มาบวกมาลบมานั่นมานี่เหมือนกัน เหมือนการคำนวณคาวาร่า เหมือนการคำนวณการพนันอ่ะ มันคำนวณไม่ได้หรอก มึงจะไปคำนวณจะสู้มันได้ไง ขนาดการพนันลูกเต๋าไฮโล มันยังใช้รีโมทกดให้มันพลิก กิ๊ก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 เลย มึงยังไม่รู้เลยเหรอ นะ ที่ว่ามันเอาครอบไว้เป็นฝากระติบข้าวอ่ะ สั่นปุ๊บ มันรู้นะ ไอ้คนกดเนี่ย มันรู้ว่ามันจะสูงหรือต่ำ มันจะออกอะไร มันกดพลิก มันดูป้าย ไอ้ใครมันลงอะไรเยอะๆ ไอ้คนที่ไม่ลงน่ะ มันก็กดคลิกปึ๊บไปนะ สู้มันไม่ได้หรอกโยม เพราะฉะนั้นอย่าไปเล่นการพนัน แล้วก็ลิงก์อะไรแปลกๆ แล้วก็สินค้าอะไรที่มันโฆษณาตามออนไลน์เนี่ย สินค้าที่มันถูกกว่าปกติ ใช้ปัญญาเอาโยม เห็นไหม ถูกหลอกถูกโกงกันอย่างเงี้ย อาตมาเห็นแล้วอาตมาสงสาร ถูกคอลเซ็นเตอร์ ถูกนั่นถูกนี่หลอก ไอเนี่ยก็เหมือนกัน เบอร์ที่เราไม่รู้จักอย่าไปรับ ไม่ต้องไปรับหรอก ไม่ต้องสนใจมัน ไม่ต้องไปรับ เอาเบอร์ใครที่เรารู้จัก เราเมมเบอร์ไว้ เรา memory หรือเมมเบอร์ไว้ในโทรศัพท์ ถ้าว่าเบอร์นั้นโทรมา เบอร์ที่ว่าเรามีชื่อโทรมา เราถึงจะรับ แต่ถ้าว่าเบอร์แปลกๆโทรมาก็ไม่ต้องไปรับ ไม่จำเป็นที่จะต้องรับ รับเพื่ออะไรล่ะ <coughs> บางทีเรารับปุ๊บ สถานะตำแหน่งเบอร์โทรเบอร์ประวัติเรามันดูดไปเกลี้ยงเลย ทุกวันนี้มันเก่งนะ ระบบแฮกเกอร์ของมันเนี่ย มันเก่ง มันโทรมาแค่โยมรับโทรศัพท์มันปุ๊บ ประวัติโยมไปอยู่ที่มันหมดแล้วก็ได้ ก็มันอย่างนั้นจริงๆ แค่นี้แหละ อยากจะมาบอกเตือนเพราะความเป็นห่วง ถ้าติก็ติเพื่อก่อ ไม่ได้ติเพื่อทำลาย เตือนทั้งพระคุณเจ้าทั้งญาติโยมของอาตมาผู้ที่เห็นคลิปอาตมาเนี่ย เราทำมาหากินของเราพออยู่พอกิน ไม่ต้องไปอยากรวย ไม่ต้องไปอยากมั่งอยากมีมากไปมากมายหรอก ต่อให้โยมอยากรวย ถ้ามันไม่รวย มันก็ไม่รวย นะ คนเรามันจะจน มันไม่ถึงที่จน มันก็ไม่จน ถ้าอยากจะรวย มันไม่ถึงที่รวย มันก็ไม่รวย ทำมาหากินเราเป็นปัจจุบันนี่ ทำปัจจุบันของเราเนี่ย ทำไป มันจะไม่รวย รวยไม่รวยช่างหัวหามัน เดี๋ยวมันรวย มันรวยเอง หวยเหยเนี่ยมันถูก มันถูกเอง ไม่ต้องไปคำนวณคำเนิน ไม่ต้องไปซื้ออะไรมัน อะไรหรอก บางคนจะถูกหวยนี่ไม่เคยซื้อหวยเลย อยู่ดีๆ มียายแก่ๆ เอาหวยมายัดใส่มือ ช่วยยายซื้อหน่อย แค่พอช่วยยายซื้อ ดันถูกรางวัลที่ 1 ก็มี นะ เห็นไหม มันเป็นดวง คาดมันจะถูก คาดมันจะรวย คาดมันอันนี้ เพราะฉะนั้นอย่าไปอะไร ลิขิตฟ้าหรือจะสู้มานะตนเนอะ อันนี้ก็พูดไปแล้ว อาตมาเชื่อนะ เชื่อกรรม อาตมาไม่ได้เชื่อว่าตัวเองอะไร อาตมาเชื่อกรรม เชื่อตามพระพุทธเจ้า แค่นี้แหละ นะ เป็นห่วงทุกคน สุสูสัง นวเต ปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา ขอเจริญพร